กะสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกและจ้างแม่บ้านดูแลบ้านนะคะ ก็บอกว่าหน้าตรงหน้าต่างเช็ดให้พี่แน่กะเบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ยหน้าต่างนะนี่คราบด้านในนะ ไม่ใช่ด้านนอก ด้านนอกก็ส่วนหนึ่งและด้านในอีกต่างหากนะคะ นี่นี่คือห้องครัว นี่คือห้องครัว กลางวันมองไม่เห็นหรอกค่ะ จะต้องกลางคืนแล้วเอาไฟไฟฉายมาส่องดูนะ นี่คือกลางคืน ส่วนนี่อันนี้เพิ่งขัดไปเมื่อวานก็โอเคอยู่ นี่ดีแล้ว ก่อนมาวันแรกเนี่ยวันแรกนี่แบบดูไม่ได้ ต้องมาขัดเองเจ้าของบ้านต้องมาขัดเอง อันนี้คือจ้างแม่บ้านนะคะคือแบบ break my heart เลยแหละ อันนี้คือกระจก กระจกมันมัวมัวนะ ถ้าดูกลางวันนี่จะไม่เห็น นี่กลางคืนดูได้ เดี๋ยวมืออื่นจะได้จัดการเอง นี่สำหรับหัวอกคนอยู่เมืองนอกและจ้างคนดูแลบ้านนะดูนะ ตะกี้นี่เดือนละสองครั้ง มาหลังๆให้เดือนละครั้งลดลงมา ต่อไปก็จะเป็นเดือนละครั้งแต่ลดเงินเพราะว่าจ้างทั้งวันเนี่ยสี่ร้อย สี่ร้อยก็มาจากช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงออกสี่ห้าโมง ง่ายๆ มันเสร็จได้จังไหนภายในสี่ชั่วโมงทั้งหลังก็ดูสิเนี่ยนี่นี่คือผลงานคือเขาไม่ได้เช็ด อย่างที่เขาบอกเขาเขาทำแค่กวาดกระถูว่าสั้นสำหรับสไตล์ลูกทุ่งเนาะไม่ใช่สไตล์คนเมือง นี่ก็จะให้ดูนะห้องน้ำนี่ปกติไม่ได้ใช้ห้องน้ำนี้นะ นี่ก็จะเป็นกระจกห้องน้ำนี่เขาไม่ได้เช็ดนะเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกอย่างแต่ไม่เช็ด ผนังนี่เอาง่ายๆคือกลางคืนไม่ได้เห็นแต่จะเห็นชัดเรื่องกระจก ผนังตอนกลางวันนี่คราบเต็มเลยนะผนังนะคะ spider web นี่ใยแมงมุมเขาก็ไม่ได้ดูให้นะ เขาก็เช็ดกระถูตามที่เขาบอกเรา เนี่ยมามาสายๆแบบบางเทื่อกับมาบ่ายหนึ่งออกห้าโมงเย็นเนี่ยเขาเอาสี่ร้อยเนี่ย ประมาณนี้คือนี่คือผลงานของเขานะ อันนี้คุณนายนก ตำแหน่งผู้จัดการแม่บ้าน
จัดการคนเดียวไม่เสร็จ จัดการคนเดียวก็ไม่เสร็จ
ไม่เคยเสร็จ เสร็จไปแล้ว หน้าบ้านกลางบ้าน นี่ห้องสุดท้ายห้องครัว ผู้จัดการแม่บ้าน เดี๋ยวนำมาเสร็จงานเจ้าของมันบนก
จัดการมันแล้ว
ผู้จัดการต้องจัดการงาน อันนี้ส่อง ส่องเก็บงานตัวเองนะคะ
งานเข้า
งานไขมันตามเคาน์เตอร์ ไม่ได้เก็บงาน from early อันนี้มานั่งเก็บงานนะคะ นั่งต่วยไปใช้ไฟสายส่องนำทางบอกคุณนายนก
บอกทางฉันสิ